หอมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอมจะมาแจกสูตรการทำกาแฟนะคะ เป็นกาแฟมะพร้าวค่ะ วัตถุดิบก็ง่ายๆค่ะ ก็คือต้องมีมะพร้าวแล้วก็กาแฟไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีเครื่องชงกาแฟของ เนสกาแฟ ดอยกัสโตนะคะ แล้วก็ จะเป็นกาแฟ แคปซูลนะคะ อเมริกาโน่ของ Starbucks ค่ะ วันนี้เราใช้กาแฟทั้งหมดสองช็อตนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวสดค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ใส่กาแฟลงไปนะคะ อเมริกาโน่ แต่ว่าเราจะเลือกระดับน้ำแค่หนึ่งขีดนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำเยอะค่ะ ในขณะที่รอกาแฟก็จะเทน้ำมะพร้าวรอนะคะ เทลงไปเลย หอมมากเลยค่ะ ตัวนี้จะหอมมะพร้าวแล้วก็ หอมกาแฟ คั่วนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ